ฟังธรรมให้ใจสงบ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อส่งแรงใจร่วมทางธรรมด้วยกันนะครับ ในชีวิตลูกผู้ชายชาวพุทธ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราจะได้เห็นน้ำตาแห่งความปีติของพ่อแม่และผู้มีพระคุณ ไหลอาบแก้มพร้อมรอยยิ้มที่งดงามที่สุด ก็คือวันที่เราก้มกราบลาท่านเพื่อห่มผ้าเหลือง หลายคนเชื่อว่าการบวชคือการตอบแทนคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลายคนเชื่อว่าชายผ้าเหลืองสามารถฉุดดึงพ่อแม่ขึ้นจากขุมนรกได้ และหลายคนเชื่อว่านี่คือการล้างไพ่ใหม่ชีวิตด้วยบุญบริสุทธิ์ แต่ความเชื่อเหล่านี้มีความจริงทางธรรมรองรับมากน้อยเพียงใด และแรงบุญนี้มีอานุภาพมหาศาลขนาดไหน วันนี้เราจะมาเปิดตำนานและเรื่องเล่าขาน เพื่อไขความลับแห่งอานิสงส์การอุปสมบทไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องราวมหากุศล ที่จะพาหัวใจของท่านให้พองโตด้วยความศรัทธา กับผลของแรงบุญบวชพระช่วยอะไรได้บ้าง หากเราลองมองย้อนกลับไปในหน้าประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตของคนไทย เราจะเห็นภาพคุ้นตาของงานบวชนาคที่มีทั้งความสนุกสนานของขบวนแห่ และความสงบขลังในอุโบสถ แต่เบื้องหลังพิธีกรรมเหล่านั้น ซ่อนรหัสลับแห่งบุญที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะพึงกระทำได้ ทำไมโบราณถึงยกย่องว่าการบวชพระคือยอดแห่งบุญ ต้องเข้าใจก่อนครับว่า การบวชหรือการอุปสมบทไม่ใช่แค่การโกนผมและเปลี่ยนเสื้อผ้า แต่คือการยกระดับจิตวิญญาณ จากเพศฆราวาสผู้ครองเรือน ผู้ยังคงวุ่นวายอยู่กับกามคุณ ไปสู่เพศ สมณะ ผู้สงบระงับ เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์ ทันทีที่ผ้ากาสาวพัสตร์หรือผ้าเหลืองได้ห่มคลุมกาย สถานะของคนคนนั้นเปลี่ยนไปทันที จากลูกชาวบ้านธรรมดา กลายเป็นปูชนียบุคคลที่แม้แต่พระมหากษัตริย์ หรือเทวดาก็ยังต้องกราบไหว้ การเปลี่ยนแปลงสถานะที่สูงส่งเช่นนี้แหละครับ คือจุดกำเนิดของกระแสบุญที่รุนแรงดุจเขื่อนแตก ที่พร้อมจะชำระล้างมลทิน และส่งผลลานิสงส์ไปยังคนรอบข้างอย่างมหาศาล เมื่อสถานะเปลี่ยน กระแสบุญแรกที่จะพุ่งตรงไปเหมือนลูกศรที่แม่นยำที่สุด คือไปสู่บิดามารดาครับ โบราณท่านเปรียบเทียบไว้อย่างเห็นภาพว่า พ่อแม่คือผู้ให้กำเนิดกายเนื้อแก่ลูก แต่การบวชคือการที่ลูกได้ให้กำเนิดกายธรรมแก่ตนเอง และส่งต่อความร่มเย็นนั้นกลับไปสู่พ่อแม่ มีคำกล่าวว่า เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ คำนี้ไม่ใช่คำกล่าวเกินจริงในเชิงบุคลาธิฐานนะครับ แต่มันมีนัยยะทางจิตวิทยาและทางธรรมที่ลึกซึ้ง ในวินาทีที่พ่อแม่เห็นลูกชายปลงผม เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ จิตของพ่อแม่จะเกิดมหากุศลจิตที่มีความปิติอย่างแรงกล้า ความปิตินี่เองคือพลังงานบริสุทธิ์ที่จะไปตัดรอนวิบากกรรมหนักๆ ที่ท่านอาจเคยทำไว้ให้เบาบางลง และเป็นภาพจำสุดท้ายที่ประทับแน่นในจิต แม้ในยามใกล้จะสิ้นใจ ภาพลูกชายในผ้าเหลืองมักจะผุดขึ้นมาในนิมิต ทำให้จิตสุดท้ายก่อนตาย เกาะเกี่ยวอยู่กับบุญ นำพาท่านไปสู่สุคติภูมิได้ นี่คือวิธีที่ลูกผู้ชายใช้ปิดประตูนรกให้พ่อแม่อย่างแท้จริง ซึ่งทรัพย์สินเงินทองมหาศาลก็ไม่อาจซื้อตั๋วเดินทางไปสวรรค์แบบนี้ให้ท่านได้ นอกจากการตอบแทนคุณพ่อแม่แล้ว อานิสงส์ต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการชำระหนี้เวรหนี้กรรมครับ เรื่องเล่าในพระไตรปิฎกและตำนานพื้นบ้านมากมาย ยืนยันตรงกันว่า ผ้าเหลืองคือเกราะแก้วที่เจ้ากรรมนายเวรเกรงใจ ท่านผู้ฟังอาจเคยได้ยินเรื่องราวของคนที่มีชะตาขาด หรือมีเคราะห์หนัก แล้วพระอาจารย์ทักให้ไปบวชเพื่อต่อชะตาชีวิต ทำไมการบวชถึงต่อชีวิตได้ เปรียบเสมือนเรามีหนี้สินล้นพ้นตัว เจ้าหนี้คือเจ้ากรรมนายเวรกำลังตามทวงยิกยิก จะเอาชีวิตให้ได้ แต่จู่ๆลูกหนี้คนนี้ตัดสินใจเข้าทำงานรับใช้พระราชา คือบวชเป็นพระ ได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายพิเศษ เจ้าหนี้ก็ไม่กล้าเข้าไปทำร้ายสุ่มสี่สุ่มห้า อีกทั้งลูกหนี้คนนี้ยังทยอยส่งดอกเบี้ย คือบุญกุศลจากการบำเพ็ญเพียรให้เจ้าหนี้อย่างสม่ำเสมอ จากเจ้าหนี้ที่โกรธแค้นก็จะเริ่มใจอ่อน และยอมประนีประนอมหนี้ หรืออโหสิกรรมให้ในที่สุด นี่คือกุศโลบายของการบวชเพื่อหนีภัยวัฏสงสาร
เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น ผมขอยกตำนานเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลเกี่ยวกับสามเณรน้อยอายุ 7 ขวบ ที่มีชื่อว่าติสสะ เดิมทีสามเณรรูปนี้มีชะตาชีวิตสั้น พระสารีบุตรผู้เป็นอาจารย์ ซึ่งมีญาณหยั่งรู้ ตรวจดูดวงชะตาแล้วพบว่าสามเณรจะมรณภาพภายใน 7 วัน ท่านจึงอนุญาตให้สามเณรลากลับไปเยี่ยมบ้าน เพื่อไปร่ำลาพ่อแม่เป็นครั้งสุดท้าย ระหว่างทางเดินกลับบ้าน สามเณรพบปลาจำนวนมากตกค้างอยู่ในหนองน้ำที่กำลังแห้งขอด แดดเผาจนปลากำลังจะตาย ด้วยจิตเมตตาแห่งเพศสมณะ สามเณรจึงช่วยจับปลาเหล่านั้นไปปล่อยในแม่น้ำใหญ่ รอดชีวิตไปได้นับร้อยตัว และยังช่วยก้อมมดที่ถูกน้ำท่วมให้รอดตายอีก เมื่อกลับไปถึงบ้าน อยู่ครบกำหนด 7 วัน สามเณรก็กลับมาหาพระอาจารย์ พระสารีบุตรแปลกใจมากว่าทำไมสามเณรยังไม่ตาย ก็เข้าฌานดู ก็พบว่าอานิสงส์จากการให้ชีวิตในเพศบรรพชิตนั้น มีกำลังแรงกล้า จนสามารถลบเส้นตายของมัจจุราชได้ ทำให้สามเณรมีอายุยืนยาวต่อมา จนได้บรรลุธรรม เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า บุญในเพศบวชนั้น เป็นบุญที่บริสุทธิ์ และมีฤทธิ์พลิกชะตาได้จริง ความมหัศจรรย์ของแรงบุญบวชพระยังแผ่ขยายไปถึงโลกวิญญาณได้อย่างอัศจรรย์ครับ มีคำถามเสมอว่า คนที่ตายไปแล้วจะได้รับบุญไหม โดยเฉพาะญาติพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือเป็นเปรตวิสัย เรื่องนี้ต้องอ้างอิงตำนานพระเจ้าพิมพิสาร ที่ท่านได้ถวายวัดเวฬุวันแด่พระพุทธเจ้า แต่ในคืนนั้นท่านกลับได้ยินเสียงร้องโหยหวนน่ากลัวทั่วพระราชวัง รุ่งเช้าพระเจ้าพิมพิสารไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสว่าเสียงเหล่านั้นคือเปรตญาติของพระเจ้าพิมพิสารในอดีตชาติ ที่รอคอยส่วนบุญมานานแสนนานนับพุทธันดร เมื่อเห็นพระเจ้าพิมพิสารทำบุญใหญ่ จึงมารอรับ แต่พระเจ้าพิมพิสารลืมกรวดน้ำอุทิศให้ พวกเขาจึงร้องประท้วงด้วยความผิดหวัง พระพุทธองค์จึงแนะให้พระเจ้าพิมพิสารทำบุญถวายทานอีกครั้ง แล้วตั้งจิตอุทิศให้เจาะจง ทันทีที่ทำสำเร็จ เปรตเหล่านั้นก็ได้รับทิพยสมบัติพ้นจากความหิวโหยทันที นี่ชี้ให้เห็นว่าบุญที่ทำกับเนื้อนาบุญ คือผู้บวชเป็นช่องทางเดียวที่ส่งเสบียงข้ามภพภูมิได้ แต่ท่านผู้ฟังครับ ไม่ใช่ว่าแค่โกนหัวห่มผ้า แล้วจะได้บุญทันทีนะครับ เงื่อนไขสำคัญที่สุดที่จะทำให้สัญญาณบุญแรงชัดจัดเต็ม คือศีลของผู้บวช พระภิกษุมีศีลถึง 227 ข้อ ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องกรองจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ หากผู้บวชตั้งใจรักษาศีล ปฏิบัติภาวนา แม้เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ เช่น 7 วัน 15 วัน อานิสงส์นั้นก็มหาศาล เปรียบเหมือนหลอดไฟครับ ถ้าไส้หลอดหรือศีล บริสุทธิ์ แสงสว่างหรือบุญก็จะเจิดจ้า ส่องไปได้ไกล แต่ถ้าบวชแล้วไม่สำรวม ทำตัวเหมือนชาวบ้าน แสงสว่างนั้นก็ริบหรี่ วิญญาณสัมภเวสี หรือเจ้ากรรมนายเวรก็มองไม่เห็น ไม่ได้รับส่วนบุญ ดังนั้น หัวใจของการบวชไม่ได้อยู่ที่ระยะเวลา แต่อยู่ที่คุณภาพของการปฏิบัติในช่วงเวลานั้น นอกจากเรื่องของวิญญาณแล้ว ผลบุญของการบวชยังส่งผลต่อจิตใจของผู้บวชเองในระดับลึกซึ้ง หลายคนที่เคยผ่านการบวชเรียนมาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนได้เกิดใหม่ เพราะการเข้ามาอยู่ในร่มเงาพระพุทธศาสนา เป็นการตัดขาดจากสิ่งเร้าภายนอก โซเชียลมีเดีย ความวุ่นวาย การแข่งแย่งชิงดี ทำให้จิตใจได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ช่วงเวลานี้แหละครับ ที่คนเราจะได้มีโอกาสคุยกับตัวเอง และพิจารณาความจริงของชีวิต การสวดมนต์ทำวัตรเช้าเย็น การเดินจงกรม การนั่งสมาธิ กิจวัตรเหล่านี้จะค่อยๆ ขัดเกลาความหยาบกระด้างของอารมณ์ ให้ละมุนละไมขึ้น คนใจร้อนจะเย็นลง คนขี้เกียจจะขยันขึ้น เพราะต้องตื่นแต่เช้ามืด และรักษาความสะอาดเสนาสนะ การเปลี่ยนแปลงนิสัยถาวรนี้ คือกำไรชีวิตที่ติดตัวไปแม้จะสึกออกมาแล้ว
มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจเกี่ยวกับอานุภาพการป้องกันภัยของผ้าเหลือง ในสมัยโบราณ เวลาเกิดโรคระบาดหรือภัยสงคราม ชาวบ้านมักจะไปหลบภัยในวัด หรือนิมนต์พระสงฆ์มาสวดพระปริตรเพื่อสร้างขวัญกำลังใจ เชื่อกันว่ารัศมีของศีลเป็นเกราะกำบังที่มองไม่เห็น แต่สิ่งลี้ลับมองเห็น มีเรื่องเล่าของพระธุดงค์ที่จาริกไปในป่าลึกถิ่นเสือสมิงและภูตผี แต่ท่านสามารถจำวัดอยู่ใต้โคนไม้ได้อย่างปลอดภัย สัตว์ร้ายเดินผ่านไปมาโดยไม่ทำอันตราย เพราะกระแสเมตตาที่แผ่ออกมาจากผู้ทรงศีลนั้นมีความเย็นฉ่ำ สัตว์ร้ายสัมผัสแล้วคลายความดุร้ายลง วิญญาณร้ายสัมผัสแล้วคลายความอาฆาต นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนโบราณจึงนิยมให้ลูกหลานบวชก่อนจะออกเรือน หรือก่อนจะไปรับราชการทหาร เพื่อสร้างเกราะคุ้มกันภัยติดตัวไป เรามาขยายความเรื่องการบวชก่อนเบียด หรือบวชก่อนแต่งงานกันสักนิดครับ นี่ไม่ใช่แค่ประเพณี แต่เป็นกุศโลบายที่แยบยลมาก การบวชทำให้ลูกผู้ชายได้เรียนรู้ความอดทน ความเสียสละ และการข่มใจ หรือขันติ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นมากในการครองเรือน ผู้ชายที่ผ่านการบวชเรียนจะมีความสุขุม เข้าใจโลก และรู้จักบาปบุญคุณโทษ เมื่อไปเป็นหัวหน้าครอบครัว ก็จะเป็นผู้นำที่ดี ไม่พาครอบครัวไปในทางเสื่อม หญิงสาวสมัยก่อนจึงมักเลือกคู่ครองจากคนสุข คือคนที่บวชแล้ว เพราะเชื่อมั่นว่าจะสามารถฝากผีฝากไข้ได้ ผลบุญของการบวชจึงช่วยสร้างรากฐานครอบครัวที่มั่นคง ลดปัญหาการหย่าร้างและความรุนแรงในครอบครัวได้ทางอ้อม
อีกหนึ่งมิติที่ลึกซึ้งคือ การสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา การที่ชายไทยคนหนึ่งตัดสินใจบวช เท่ากับว่าเขาได้กลายเป็นศาสนทายาท ผู้รับช่วงต่อมรดกธรรมจากพระพุทธเจ้า หากไม่มีผู้บวช พระธรรมคำสอนก็จะสูญหายไป การบวชจึงเป็นการค้ำจุนหลักธรรมไว้ให้คงอยู่คู่โลก อานิสงส์ของการเป็นผู้สืบทอดนี้ยิ่งใหญ่มากครับ เพราะเท่ากับเราเป็นส่วนหนึ่งในการมอบแสงสว่างทางปัญญาให้แก่มวลมนุษยชาติ บุญนี้จะส่งผลให้ผู้บวชเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดในภพชาติต่อๆไป จะเกิดในดินแดนที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางธรรม และไม่ตกไปสู่อบายภูมิ คือนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานได้โดยง่าย เพราะมีตราประทับแห่งความเป็นพุทธบุตรติดตัวไป กลับมาที่เรื่องเล่ากันต่อครับ มีตำนานเกี่ยวกับพระมาลัย พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ที่ท่านมักจะลงไปโปรดสัตว์นรก เรื่องเล่านี้สะท้อนความเชื่อที่ว่า แม้แต่สัตว์นรกที่กำลังเสวยกรรมหนักที่สุด เมื่อเห็นผ้าเหลืองของพระมาลัยลอยลงมา ไฟนรกที่ร้อนแรงก็ดับมอดลงชั่วขณะ เครื่องลงทัณฑ์ต่างๆ หยุดทำงาน สัตว์นรกได้พักหายใจและยกมือขึ้นสาธุการ นี่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นว่า ผ้ากาสาวพัสตร์คือธงชัยแห่งพระอรหันต์ที่มีอำนาจเหนืออำนาจกรรมชั่วทั้งปวง แม้เราจะเป็นเพียงปุถุชนที่บวชสมมุติสงฆ์ แต่หากเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เราก็ได้ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของธงชัยนั้น สามารถนำความร่มเย็นไปสู่พื้นที่ที่ร้อนระอุที่สุดในใจของคนรอบข้างได้
แล้วถ้าถามว่าจำเป็นต้องบวชตลอดชีวิตไหม คำตอบคือ ไม่จำเป็นเสมอไปครับ การบวชชั่วคราวแต่ตั้งใจจริง มีค่ามากกว่าการบวชยาวนานแต่เช้าเอ็นเพลนอน มีคำกล่าวว่าบวช 7 วันบรรลุธรรมก็มีถมไป สิ่งสำคัญคือการนำหลักธรรมที่ได้เรียนรู้กลับมาใช้ในชีวิตฆราวาส หลายคนที่สึกออกมาแล้วยังคงรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ยังคงสวดมนต์นั่งสมาธิ นี่คือการบวชใจที่ต่อเนื่อง ผลบุญไม่ได้จบลงเมื่อถอดผ้าเหลือง แต่ผลบุญจะแปรรูปกลายเป็นอุปนิสัยและวาสนา ที่จะนำพาชีวิตฆราวาสให้เจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น เพราะมีเครดิตทางธรรมที่ดี เทวดาก็อยากช่วยเหลือ คนดีๆ ก็อยากคบค้าสมาคม
ยังมีเรื่องของการอโหสิกรรมในวันปลงผมและวันเข้าโบสถ์ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์มากครับที่นาคจะถือธูปเทียนแพไปกราบขอขมาพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ และเพื่อนฝูง เพื่อกล่าวคำลาบวชและขออโหสิกรรมต่อกัน การกระทำนี้เป็นการปลดล็อกปมในใจที่ผูกมัดกันมานาน บางคนโกรธกันมาเป็น10 ปี มาดีกันได้ในงานบวช เพราะทุกคนต่างเกรงใจในผ้าเหลืองที่จะห่มคลุมกายนาค การให้อภัยทานในงานบวชจึงเป็นบุญซ้อนบุญที่ทำให้ทั้งผู้บวชและผู้ร่วมงาน เบากาย เบาใจ และตัดวงจรการจองเวรข้ามภพชาติได้อย่างชะงัดนะครับ นอกจากนี้การบวชยังเป็นทางลัดในการสั่งสมบารมี10 ทัศให้เต็มเปี่ยมเช่น ทานบารมี คือการสละทรัพย์และร่างกาย ศีลบารมี คือการถือศีล 227 เนกขัมมบารมี คือการออกจากกาม วิริยะบารมี คือความเพียรในการปฏิบัติ ขันติบารมี คือความอดทนต่อความลำบากเป็นต้น คนทั่วไปอาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อบำเพ็ญบารมีเหล่านี้ให้ครบ แต่พระสงฆ์สามารถทำได้ครบในวันเดียว กิจวัตรของพระเอื้ออำนวยให้สร้างบารมีได้รอบด้าน ดังนั้นการบวช1 พรรษาหรือ3 เดือน จึงเท่ากับย่นระยะเวลาในการเดินทางในสังสารวัฏให้สั้นลงอย่างมหาศาล ขอเล่าถึงเรื่องพญามารสักนิดครับ ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมว่า ก่อนจะบวชมักจะมีอุปสรรคเสมอ เรียกว่ามารผจญ บางคนป่วยกระทันหัน บางคนมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง บางคนงานเข้าจนปลีกตัวไม่ได้ นี่คือสัญญาณว่าบุญใหญ่กำลังจะเกิด มารจึงต้องมาขัดขวาง เพราะไม่อยากให้เราหลุดพ้นจากอำนาจของเขา หากท่านสามารถฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นจนเข้าโบสถ์ได้ นั่นคือชัยชนะครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่มาก การชนะมารในใจตนเองและมารภายนอก เป็นเครื่องพิสูจน์ความตั้งใจจริง และยิ่งอุปสรรคมากเท่าไหร่ เมื่อบวชสำเร็จ ผลบุญก็จะยิ่งแรงกล้ามากขึ้นเท่านั้น เพราะแลกมาด้วยความยากลำบาก
สำหรับผู้หญิงแม้จะบวชพระไม่ได้ แต่การเป็นโยมแม่ หรือการเป็นเจ้าภาพสนับสนุนการบวช ก็ได้รับอานิสงส์มหาศาลเช่นกัน การถวายผ้าไตรจีวร การถวายภัตตาหาร เปรียบเสมือนการเป็นกองเสบียงให้กองทัพธรรม มีเรื่องเล่าของอุบาสิกาท่านหนึ่งในสมัยพุทธกาลที่มีความศรัทธาถวายผ้ากฐิน และสนับสนุนพระสงฆ์ด้วยอานิสงส์นั้น นางได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาที่มีเครื่องประดับกายงดงามดั่งผ้าทิพย์เรียกว่ามหาลดาประสาน บุญจากการสนับสนุนการบวชจึงส่งผลเรื่องความสวยงาม ผิวพรรณวรรณะ และความเป็นอยู่ที่สุขสบายในภพหน้า เมื่อใกล้จะจบซีรีส์นี้ ผมอยากฝากข้อคิดถึงชายไทยทุกคนครับ หากท่านยังมีโอกาส ร่างกายยังครบ 32 และพ่อแม่ยังรอคอยอยู่ อย่าลังเลที่จะบวชเลยครับ บวชเมื่อพร้อมอาจไม่มีอยู่จริง เพราะกิเลสจะหาข้ออ้างให้เราไม่พร้อมเสมอ จงบวชเพื่อสร้างตำนานชีวิตของตัวท่านเอง บวชเพื่อทดแทนค่าน้ำนมที่ไม่มีวันประเมินค่าได้ และบวชเพื่อเตรียมเสบียงไว้ให้ตัวเองในการเดินทางไกลข้ามภพชาติ ช่วงเวลาสั้นๆ ใต้ร่มเงาพระศาสนา อาจเป็นช่วงเวลาเดียวที่ท่านจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงที่เงินทองซื้อไม่ได้ เราได้เห็นแล้วว่า ผลของแรงบุญบวชพระนั้นกว้างไกลและลึกซึ้งเพียงใด ตั้งแต่การช่วยพ่อแม่และบรรพบุรุษให้พ้นนรก การเปลี่ยนเจ้ากรรมนายเวรให้เป็นมิตร การสร้างเกราะคุ้มกันภัยให้ตนเอง ไปจนถึงการสืบต่อลมหายใจของพระพุทธศาสนา ผ้าเหลืองผืนน้อยนี้ คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของผู้กล้าที่ทวนกระแสกิเลส ขอให้เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ท่านเห็นคุณค่าของการอุปสมบท และสำหรับท่านที่เคยบวชมาแล้ว ขอให้ระลึกถึงบุญนั้นด้วยความปลื้มปิติ เพราะบุญนั้นยังคงส่องสว่างอยู่ในใจท่านเสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ขอบพระคุณที่ร่วมรับฟังเรื่องราวมหากุศลนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สวัสดีครับ